สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็มาติดปั๊มนะครับ พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ชุด3แผงนะครับ ปั๊ม1แรงนะครับ นี่ก็ ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ใช้เวลา2ชั่วโมง40นาทีนะครับ ติดตั้งกัน2คนนะครับ2ชั่วโมง40นาที นะครับ รวมเทปูนฐานเสานะครับ มาถึงก็3โมงนะครับ9โมงเช้านะครับ ติดเสร็จก็11โมง40นาทีนะครับ นี่ก็งานนะครับเดินนะครับสายนะครับ ประมาณนี้ ติดตั้งนะครับตู้นะครับ นี่ก็ปั๊มนะครับทำงาน อยู่ที่ 2,430 รอบนะครับ เนื่องจากว่าสายนะครับไกลนะครับประมาณ70 เมตรนะครับ70 เมตรเลยนะครับ นี่ก็มีเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์กันฟ้าผ่านะครับ ตอกแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับนี่ของเคนโต้นะครับปั๊ม1แรงนะครับ ตัวนี้มีตู้กันขโมยให้ด้วยนะครับ อันนี้เราใช้แผงโพลีครับ340 วัตต์นะครับ full cell นะครับ ตอนนี้ก็นะครับดูท้องฟ้านะครับ ครึ้มเลยนะครับ นี่ตอนติดก็ไม่มีก้อนเมฆเลยนะครับ พอติดเสร็จก็ประจำนะครับ มืดตลอด นะครับ เทปูนนะครับ ฐานเสานะครับ เทแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ฐานใหญ่ๆนะครับ นี่ นะครับ ทั้งหมด3แผงนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าจะทำเป็นไม้ นะครับเสาปักนะครับ เพราะว่ามันเป็นสวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวรถไถนะมันไปเหยียบท่อสายไฟครับ ก็เลยต้องการเอาขึ้นสูงนะครับ นี่ไปดูน้ำกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เทสกันอยู่ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแหละนะครับ เทสน้ำ ท่อ2นิ้วนะครับท่อ2นิ้ว ลูกค้าโจทย์ก็คือปล่อยลงสระเฉยๆครับไม่ได้มีอะไร นะครับ เพราะว่าสวนทุเรียนก็มีปั๊มอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว บาดาลนะครับ เติมลงบ่อนะครับ นี่ น้ำใสแล้วนะครับ น้ำใสแล้ว ท่อ2นิ้วนะครับ นี่ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0987215033 นะครับ ร้านปากชมอิเล็คโซล่าเซลล์นะครับ นี่ก็มา ติดตั้งอยู่สวนทุเรียนครับ พื้นที่ประมาณ100 กว่าไร่ นี่ครับทุเรียน ต้นทุเรียนนะครับ นี่ก็แผงตั้งอยู่นู่นครับห่างจากนี่ประมาณ30เมตรนะครับ30เมตรหย่อนไปก็20เป็น50นะครับแล้วก็เผื่อไว้ ฝั่งละ10เมตรนะครับก็เป็น70เมตรนะครับ ถือว่าไกลอยู่นะครับ เพราะว่าไม่อยากเอาตั้งไว้ตรงบริเวณนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนมันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะบังแดดนะครับก็เลยเอาออกไปไว้ตรงนู้นนะครับ ไกลหน่อยแต่ก็ทำงานได้นะครับ ทำงานได้เต็ม ข้อดี นะครับ นี่ สายไฟก็ใช้เบอร์ 3x2.5 นะครับสาย VCT นะครับ โอเคฟ้ามืดมาแล้วนะครับน้ำก็จะเบาๆอย่างนี้นะครับ ดูนะครับก้อนเมฆบังนะครับบังแล้วนะครับ ก้อนเมฆบังนะครับ แต่น้ำก็ยัง ไหลอยู่นะครับ นี่ น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ บ่อนี้ลึก28เมตรนะครับลึก28เมตร น้ำจับอยู่4เมตรนะครับ ก้อนเมฆบังนะครับ ดวงอาทิตย์นะครับ แต่ก็ยังน้ำยังไหลอยู่นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวไปดูภาพมุมสูงกันนะครับ